สวัสดีค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตสินค้านะคะ วันที่ สอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะมีนานะคะ เดือนนี้มีนาแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้รถแทรกเตอร์มือสองนะคะ หรือกำลังยื่นกู้ธกสอยู่สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะคะ รถแทรกเตอร์มือสองนะคะ รุ่นแรกค่ะเป็นตัว L นะคะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้ราคานะคะ เปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดไดนีน่านะคะ ผานพรวนนะคะ แล้วก็โรตารีลูกค้า คันนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิม ซีลหน้าซีลหลังไม่เคยแกะค่ะ ฐานไฮดรอลิกไม่เคยเปิดค่ะ คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ คุณลูกค้า ราคานี้ค่ะ ต่อรองได้ค่ะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special อยู่นะคะ แวะมาชมได้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปคันนี้นะคะเป็น L สามสิบสองหนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทค่ะ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ เก้าสิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยๆค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ สภาพนี้ค่ะ ของแท้แน่นอนลูกค้า ไม่มีปลอมนะลูกค้า ไม่มีย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นค่ะ สีเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่ได้เก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยๆเดิมๆจากลูกค้าเก่าเลยค่ะ ราคา สี่แสน บาท ถือว่าถูกมากค่ะลูกค้า สี่แสน บาทสภาพนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า เก้าสิบแปด ชั่วโมงด้วย สวยๆเลยค่ะ อยากใครมองหานะคะ ตัว สามสิบสอง แรงอยู่นะคะ แวะมาชมได้ราคา สี่แสน นี่ถือว่าถูกมากค่ะลูกค้า เฮียแถมกระชังหน้าให้อีกค่ะ ขายไปได้นะคะ สี่แสน บาทเนี่ยถูกมากลูกค้า สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ ไม่รู้จะไปดูตรงไหนเนาะ รถสภาพนี้ มาดูก็สวยเลยอะค่ะ ไม่มีตินะคะ สำหรับรอยขูดขีดและเป็นเรื่องปกติค่ะ ของรถแทรกเตอร์มือสอง คันต่อไปคันนี้เป็น L นะคะ สี่สิบ ตัว Special รุ่น Kiss ค่ะลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ชั่วโมง เดิมทุกจุดเหมือนกัน คันนี้รถเกรด A นะคะ ของแท้ค่ะ ไม่ได้เกใดๆทั้งสิ้นค่ะลูกค้า สวยๆเลย ไม่แท้ค่ะ ของแท้ไม่ต้องเกนะลูกค้า ค่ะหนึ่งร้อยหกสิบสองชั่วโมงค่ะ สวยๆ สภาพนี้นะคะ แอล สี่สิบ นะคะ สเปคใครนะคะที่หาหลายคนนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ ใช้ยาวๆ สวยๆเลย ห้าแสนสองหมื่น ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน สามารถต่อรองได้จะส่งฟรี สี่ร้อย กิโลค่ะ จะส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะลูกลูกค้า สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวดูคันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวรถเกรด A เหมือนกัน คันนี้เป็น แอล ห้าสิบ นะคะ ตัว Special ค่ะลูกค้า อันนี้สภาพเหมือนกันนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยๆเลย คันนี้นะคะ เปิดตัวอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์แมมี่นาดีน่านะคะ ผ่านพรวนแล้วก็โรตารีนะคะ อุปกรณ์ครบชุดค่ะ เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ รถสวยๆนะคะ ไม่ใช่รถเล่นน้ำใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวยทุกจุดค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ ไมล์แท้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ของแท้ไม่มีเกแน่นอนค่ะลูกค้า ซื้อรถทางร้านนะคะ เกรด A นะคะ รับประกันไมล์ค่ะลูกค้า ไม่มีเกใดๆทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ไว้ใจร้านก็แวะมาดูได้ค่ะ ถ้าไม่กล้า ติดจองออนไลน์นะคะค่ะ มาแวะมาดูทางร้านได้เลยค่ะ สวยๆ ไม่มี รอยรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นค่ะ รถเกรด A ก็คือรถเกรด A นะคะลูกค้า รถเกรด A คือรถเกรด A รถทำสีก็คือรถทำสีนะคะ แยกแยะให้ออกนะลูกค้า ซื้อรถแทรกเตอร์มือสองนะคะลูกค้า สภาพเกรด A เกรด B เกรด C นะคะ ต่างกันนะลูกค้า ทางร้านนะคะ รถเกรด A รถเกรด A คือรถที่เดิมและไมล์น้อยนะคะ ลูกค้า สีเดิมนะคะ ไม่ได้เก็บสีใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีรั่วซึม สำหรับรถเกรด B รถเกรด B ของทางร้านคือไมล์พันต้นๆค่ะ สภาพนะคะ เครื่องเก็บเดิมนะคะ ไม่มีรั่วซึมเหมือนกัน พันต้นๆนี่คือ เป็นรถเกรด B ส่วนรถเกรด C นะคะ ลูกค้ารถเกรด C ทางร้านนะคะ จะเป็นรถที่เก็บสีนะคะ เก็บสีเก็บซีลนะคะ ลูกค้าที่มีรั่วซึมค่ะ คือรถเกรด C ค่ะลูกค้า ส่วนทางนี้นะคะ เป็นรถติดจองทั้งหมดค่ะ เจ็ดคัน เราจะส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ยื่นกู้ธกสและก็ไฟแนนซ์ค่ะ ไฟแนนซ์ส่วนมากจะไม่ค่อยแนะนำนะลูกค้า แนะนำได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ เพราะว่าไฟแนนซ์นะคะ เป็นจ่ายเป็นรายเดือนนะลูกค้า รายเดือนก็จะแพงหน่อยค่ะ เดือนละ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดสู้ได้ก็สามารถสอบถามมาได้ค่ะ ถ้ากู้กับธกสก็ใช้โฉนดที่ดินนะคะ เข้ากู้ค่ะ ส่งเป็นปีค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแวะมาชมสินค้าทางร้านนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ แวะมาชมได้ค่ะ ร้านจะอยู่สายสองสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลย แวะมาชมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ